ผู้ใดนี่
กูหัวหน้าเผากินคน
กูลูกหัวหน้าเผากินคนเว้ย
คนมันหายไปใส่เบิดว่ะ มันคือหากินคนยากอยู่ก็สมุน
แม่น แม่ข่อยหิวหิวหิวจนใส่กิ้วเบิดจนพอ แหงฟูไปเบิดเลยเห็นบ่เนี่ยฮะ
โอ้ยพอกับอีแม่กับฮัดกินผลไม้รากไม้เอาก็ได้
บ่ได้ เฮาเป็นเผากินคน มันต้องกินคน
เขาข่อยเบิดเดียวเบิดแห้งย่างไปใส่บ่ได้แล้วเนี่ยข่อยลอยเบิดแล้วไปหาคนไม่ค่อยกินแล้ว
เอาละเอาละเดี๋ยวสิไปหาคนมาให้กิน แต่ว่าได้กินคนแล้ว จักดอกสองดอกนี่เด้อ
เนี่ยดอกสองดอก
เฮ้ยไปหาคน
กินแล้วก็สีกินแล้วก็สี สีกันคู่มือ
เฮ็ดจังใดดีเนาะอาจารย์ใหญ่ จังสิได้ ดอกผู้สาว เศร้าก็ซักแรงก็ซัก ซัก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 
โอ้ยเดี๋ยวมึงก็ซักกูแท้
เว้ยแม่งซักมันเพียงเพื่อนส่งก็ซัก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 ตัวว่า
ว่ามึงไม่ได้ซักขาหรอก
ซักหยัง
มึงซักอันนี้นะเนี่ย
ซักหยัง
เดี๋ยวไอ้พวกฟูไม่ไผ่อ่ะ
กูหัวหน้าเผากินคน
กูลูกหัวหน้าเผากินคน
กูไม่ยากหรอกกูบอกแม่งคน บัดนี้เป็นคน
เฮ้ย
กินเลยกินเลย
กูบอกบ้าบางทีเว้ย
เฮ้ยจับจับ
อย่ากินข่อยอย่ากินข่อยข่อยเป็นโควิด
ลุกถอยไป social distancing
อย่างละพอ
เออน่ะมึงห่างๆมันไว้
ต้องลงพวกเจ้ามากินข่อยได้บ่
เฮ้ย
ไปเพียงต่อไปน้ำสิกิน
เฮ้ย
พอเออตั้งการไว้เลขการตก ไป
แต้แว้ดเป็นอย่างต้องมาหาถ่ายรูปในป่าได้โด่งน้ำนี่
เอากระสั่งฟิลเลงสั่งบรรยากาศจากหน่อยนึง
โอ้แล้วถ้าเกิดแบบเขาพอส้มเผากินคนเขาเสียจังได
โอ๊ย แฟนบอกปนิทานก้อมนี้มันสมัยใดแล้วถ้ามีนะเอ้ยที่จับเพชรผัวตั้งแต่พอหอดลูกเอาโลด
ผู้ใดนี่
กูหัวหน้าเผากินคน
กูลูกหัวหน้าเผากินคนเว้ย
หัวหน้าเผากินคนยังอันนี้มันกระเทยเถ่า เด็กหน่อยมันย่างอ่อนดูดิ
โอ้มึงหัวควันกูดิกูดิ
กินบ่กินบ่ค่อยดอกบ่เป็นตะกินดอก
มันเป็นหยังอ่ะ
ก็มันทั้งเหินทั้งเขียวแล้วก็ทั้งกุย
พ่อเอียงหื่น
โอ้ยมึงบ่ฮู้จักดอก แม่มึงน่ะโคตรหืนเลย แต่ว่า กูมาหืน ฮะ
ข่อยว่า บ่กินก็ได้เด้
บ่กินจังไดกูก็หิวมึงก็หิวแม่มึงหั่งหิว
ก็เฮาก็กินอย่างอื่นเอาก็ได้
โอ้ยสิหาอย่างว่า อ้าวบ่กินสองคนนี่ก็ได้
แต่กินยังอะพ่อ
กลับไปกินแม่มึงแทนกลับไปกินแม่มึงแทน
อีพ่อ คือว่าวถึกใจแท้
แล้วสองคนนี่เขาค่อยแบ่งกัน นี่ยังอ่ะ
ของหืนอยู่พี่
ไปสิเอาไปเฮ็ดเมีย